สวัสดีครับผมช่างเป๋เมกเกอร์ครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาซ่อมตัวปั๊มน้ำนะครับ อาการตัดต่อเร็วนะครับ ดังตืดตึดตืดตึดตืดตึดนะครับ ซึ่งอาการนี้ถ้าปล่อยไว้มันก็จะเปลืองไฟนะครับ นี่นะฮะอาการก็อย่างที่เห็นตัวนี้นะครับ อาการปั๊มตัดต่อเร็ว ตัวนี้มีปัญหาที่ตัวอัดอากาศนะครับ นี่ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้นะครับ มีอาการกินไฟนะครับ เพราะว่าตัวมอเตอร์ทำงานตัดต่อบ่อย ตัวที่มีปัญหาคือตัวนี้นะครับ ตัวอัดอากาศตัวนี้นะครับ ก็ถ้าเราไปซื้อของใหม่ใน Shopee ก็เช็คราคามาประมาณสัก สองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะทำการซ่อมนะฮะ เพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วอ่ะไอตัวที่มีปัญหามันจะเป็นตัวนี้นะฮะ ตัวนี้จะมีลูกบอลก็เลยเป็นบอลวาล์วเอาไว้ กั้นอากาศไว้นะครับ ก็อากาศมันจะเข้าเดี๋ยวข้างล่างเนี้ยเดี๋ยวผมแกะมาให้ดูข้างล่างตัวนี้ครับ มันจะมีรูสำหรับอากาศเข้านะครับ อากาศจะวิ่งจากข้างล่างนะปูดเข้าไปข้างบนนะครับ ตัวนี้ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเกิดการสกปรกนะครับ แล้วก็ลูกยางอ่ะมันอาจจะด้าน เดี๋ยวเราจะทำการถอดออกมา แล้วก็ทำความสะอาดมัน แล้วก็เก็บใส่ที่เดิมนะฮะ ก็อันดับแรกถอดปลั๊กก่อน แล้วก็ระบายน้ำทิ้ง ก็ถอดปลั๊กออกเสร็จก็ปิด วาล์วน้ำทั้งขาเข้าและขาออกนะครับ อันนี้ขาออกผมปิดละ แล้วก็ขาเข้าตัวนี้นะครับ ปิดละ แล้วก็เดี๋ยวเราระบายน้ำทิ้ง เปิดวาล์วด้านล่างเสร็จก็ต้องมาเปิดวาล์วด้านบนนะครับ เพื่อทำการไล่อากาศนะครับ ตัวน้ำนะมันจะได้ไหลออกจากท่อได้สะดวกนะฮะ เปิดวาล์วตัวนี้เนี่ยเพื่อช่วยในการระบายอากาศนะ นี่สังเกตเปิดปุ๊บน้ำไหลออกดีเลยนะครับ ทีนี้ก็ปล่อยให้น้ำมันหมดเดี๋ยวเราค่อยไปเริ่มซ่อมกันนะฮะ แค่นี้ก็พอนะครับ ไม่ต้องรอให้มันหมดเกลี้ยงก็ได้นะครับ แล้วก็ปิดเข้าไปเหมือนเดิม ทีนี้ก็ขันให้แน่นนะครับ เหมือนเดิมนะครับผมที่เคยพูดในคลิปอื่นๆมาคือว่าพวกนี้มันเป็นพลาสติกขันแค่พอตึงมือก็พอนะครับ ไม่ต้องขันให้มันแน่น เดี๋ยวเกลียวมันจะรูด โอเค แค่นี้แล้วก็ อย่าลืมปิดฝาบน ตอนนี้เราก็ต้องปิดด้วย หลังจากที่เราทำการระบายน้ำในตัวถังออกเสร็จนะครับ ก็ทำการเริ่มซ่อมกันเลยนะครับ โดยการแกะตัวนี้ออกมานะครับ ตัวนี้หมุนได้นะครับ หมุนในลักษณะคล้ายๆการเปิดฝาขวดนะครับ ก็หมุนออกมา เสร็จปุ๊บข้างในมันจะมีสปริงดันอยู่นะครับ แล้วก็มีลูกบอล ก็ค่อยๆหมุนนะครับ นี่ลูกบอลค้างอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวผมปิดไว้ก่อน สังเกตว่าตรงนี้จะมีรูนะครับ ตรงนี้มีรูให้อากาศเข้า ซึ่งอาจเป็นไปได้ว่ารูมันตันนะครับ เดี๋ยวลองเป่าดูก่อน อ๋อได้อยู่ อันนี้ไม่ตัน แสดงว่ารูนี้ปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คตัวตัวบอลกับลูกยางตัวนี้นะครับ ค่อยๆแงะออกมา นี่ ออกมาปุ๊บ ระวังมันกระเด้งหายนะครับ ก็จะมีตัวสปริง สปริงทำไมไม่ออก สปริงติดอยู่ด้านใน ปล่อยมันก่อน อ่า นานนานไปแล้ว ไปแล้ว นี่คือสปริงที่ผมพูดถึงนะฮะ แล้วก็นี่ตัวบอล อันนี้เป็น เป็นยางนะครับ เป็นยาง ที่คิดไว้ก็น่าจะเป็นยางมันด้านนะครับ แล้วก็ลูกบอลเนี่ยมันสกปรก เดี๋ยวเราจะไปล้างน้ำทำความสะอาดหน่อยนึง แล้วก็เอากลับมาใส่ที่เดิม ก็หลังจากที่เอาไปทำความสะอาดเสร็จก็เช็ดให้แห้งนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาลองประกอบกันดู ก็การทำงานของมันคือว่าข้างล่างสุดเนี่ยมันจะเป็นตัวของแหวนนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีตัวยาง เสร็จแล้วมีตัวลูกบอลนะครับ แล้วมีสปริงดัน มีสปริงดันลูกบอลไว้อย่างนี้นะฮะ แล้วเวลามันต้องการเติมอากาศ ระบบมันจะดูดลูกบอลขึ้นนะครับ แล้วก็อากาศก็จะเข้าตามรูนี้ รูข้างล่างนี้นะครับ อันนี้คือระบบเติมอากาศของตัวปั๊มมัน อันนี้ผมเช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะประกอบกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ก็ถอดยังไงให้ใส่อย่างนั้นนะครับ ใส่เข้าไป เสร็จแล้วก็หมุนปิดเหมือนเดิมนะครับ ปิดฝาขวดครับ หมุนแค่พอตึงมือก็พอนะ ไม่ต้องหมุนแน่นนะมันเป็นพลาสติกนะครับ โอเค แค่นี้ก็จะทำงานได้แล้วแหละ หลังจากทำการประกอบตัวอัดอากาศเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เปิดเครื่องทำงานได้เลยนะครับ ผมก็จะเริ่มทำการเปิดให้น้ำเข้าก่อน เปิดให้น้ำไหลเข้าในตัวปั๊มนะครับ เสร็จแล้วก็เปิดวาล์วขาออก เสร็จแล้วก็เสียบปลั๊กโอเค เครื่องทำการตัดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะทำการทดลองเปิดตัวก๊อกน้ำในบ้านนะครับ ว่าปั๊มมันทำงานได้ปกติไหม ก็ถ้าเป็นอาการปกติของมันคือว่าเดี๋ยวมันจะต้อง ทิ้งระยะไว้สักแป๊บหนึ่ง จนน้ำมันถึงในระดับมันครับ แล้วมันถึงเริ่มปั๊มใหม่ นี่ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้ถือว่าทำงานได้ปกติละโอเค เครื่องใช้งานได้ปกตินะฮะ ทีนี้ก็ต้องมารอดูกันอีกประมาณสักอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์ ว่ามันจะกลับเข้าปัญหาเดิมไหมกลับเข้าปัญหาปั๊มทำงานตัดต่อเร็ว ตืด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 นะฮะถ้ายังเป็นอาการเดิมก็เปลี่ยนตัวอัดอากาศตัวนั้นทิ้งไปเลยนะครับ ประมาณสัก สองร้อยเก้าสิบ บาท หา search ดูในร้าน Shopee Lazada ได้ ราคาประมาณนั้นแหละนะฮะ หรือถ้าจะเอาไวๆก็หาซื้อแถวๆร้านใกล้บ้าน ราคาอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อย แล้วแต่พื้นที่ นะครับ ก็ฝากไว้เป็นข้อมูล สำหรับคนที่อยากจะซ่อมเองนะฮะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ